เรามีตัวอย่างนะคะ ต้องบอกว่าเราย่อให้เป็นขนาดเล็กนะคะ แต่รับรองว่าจับใจและตระการตาแน่นอนนะคะสำหรับการแสดงชุดพิเศษ ซึ่งเราจะได้รับชมกันในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยด้วย ช่วงนี้ทุกท่านคงพร้อมแล้ว การแสดงพร้อมแล้วเช่นกันค่ะ ขอเชิญพบกับการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ดูกระพระลักษณ์ผู้ชัยชาญดวงใจพี่ บัดนี้โพยภัยพานได้ผ่านพ้น พระน้องรักกับพระพล ได้รอดพ้นจากความตาย เป็นผลเพราะเราทั้งหลายร่วมใจกัน ยึดความสัตย์สามัคคี เป็นที่มั่นมิได้ขาด ถึงกุมพันจะเก่งกาจก็มิอาจมาทำลาย ดุจดังเช่นคนไทยทั้งหลายในประเทศ หากละลดปลดกิเลสจะมิเกิดเหตุกังวล เพราะเราท่านต่างคือปวงชน คนไทยทั้งมวล จึงเห็นว่า น่าจะควร หันหน้ามา สมานฉันท์ สร้างรอยยิ้มให้กันและกัน สร้างสรรค์ไมตรี เลิกแบ่งแยกเลิกแบ่งสี สร้างสามัคคี ให้คงมั่น หยุดขัดแย้งหยุดรุนแรงกันหยุดแบ่งฝ่าย ประเทศไทยก็จะกลับกลายน่าชื่นชม ทั้งเศรษฐกิจและสังคม จะอุดม ด้วยไพบูลย์ มาช่วยกันสร้างชาติไทยให้เพิ่มพูน ความมั่นคง เพื่อทำรงเอกราชเอกศักดิ์ศรีเป็นหนึ่งเดียว นานาชาติก็จะพา มาท่องเที่ยวกันพร้อมพระ เชิญเถิดเราทั้งหลายมาร่วมรักความเป็นไทย สร้างประเทศให้สิวิไล สืบไป นิรันดร์กาล ตรัสแล้วพระอวตารสั่งให้พลถวยทัพ เคลื่อนพระยุหยาตรากลับพลับพลาชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดพิเศษนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะขอเชิญนักแสดงอีก4ท่านบนเวทีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเฉลยค่ะว่าที่บอกว่าพิเศษการแสดงชุดนี้นี่อะไรคือความพิเศษนะคะเรียนเชิญนักแสดงบนเวทีเลยค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะทุกท่านจะได้รับชมในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนนะคะบนเวทีใหญ่ค่ะมีนักแสดงชุดนี้นะคะไปทำการแสดงให้กับทุกท่านถึงเวลาเฉลยแล้วล่ะค่ะที่จะบอกว่าการแสดงชุดนี้พิเศษยังไงต้องขออนุญาตให้นักแสดงได้ถอดศีรษะนะคะตอนนี้ นี่คือการแสดงโขนราชสำนักค่ะนำแสดงโดยสุภาพสตรีล้วนนะคะทั้งวงเลยค่ะเป็นการแสดงศิลปะของไทยนะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะแต่เดิมเราจะได้เห็นว่าการแสดงโขนมีแต่ผู้ชายนะคะแต่ชุดนี้นะคะโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกนาคบาศนะคะนำแสดงโดยผู้หญิงค่ะเป็นเรื่องราวการรบนะคะระหว่างกองทัพยักษ์คืออินทรชิตและฝ่ายพระรามซึ่งมีนายทัพคือพระลักษณ์นะคะการแสดงชุดนี้จะนำเสนอถึงเรื่องความรักความสามัคคีและความปรองดองกันค่ะเพราะว่าความสามัคคีจะทำให้ทุกๆอย่างสำเร็จไปได้นะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงอีกครั้งนะคะสำหรับนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะขอบพระคุณนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วพบกันได้ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะวันอาทิตย์ที่ 8 ค่ะ สาวๆน้องๆนะคะวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้บันทึกภาพร่วมกันแน่นอนนะคะสำหรับท่านสื่อมวลชนที่ต้องการจะบันทึกภาพนักแสดงชุดพิเศษชุดนี้นะคะและอย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านทราบแล้วค่ะว่า